สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ป้านุ้ยก็จะไปเปลี่ยนที่นอนอีกนะคะ ช่วงนี้หน้าฝนนะคะแล้วก็เป็นวันหยุดนะคะ เราก็จะไปหาที่พักผ่อนกันนะคะ หรือว่าไปหาที่เหนื่อยนั่นเองนะคะ ทีนี้เดี๋ยววันนี้ป้านุ้ยจะพาไปที่ไหนนะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยค่ะ วันนี้ป้านุ้ยจะไปจังหวัดเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็เตรียมจะเลี้ยวเข้าเส้นเลยแล้วนะคะ ในวันที่เดินทางนะคะฝนตกอีกแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นเส้นถนนที่เราจะไปเส้น จังหวัดเลยนะคะ หรือเส้นภูกระดึงนะคะ ที่เป็นผานกเขานะคะ
ผานกเขา
ตอนนี้เรากำลังเห็นผานกเขาอยู่ไกลๆนะคะ ข้อดีของการขับรถช่วงหน้าฝนก็จะมีความเขียวแบบนี้นะคะ ต้นไม้ก็เขียว เก็บภาพผานกเขานะคะ อันนี้จะเป็นเส้นที่เราจะไปอำเภอชุมแพนะคะ จะเห็นผานกเขาสวยๆแบบนี้เลย นี่นะคะเราก็กำลังจะไปเส้น นะคะอำเภอภูเรือจังหวัดเลยนะคะ เราจะเลี้ยวซ้ายแล้วนะคะ เบี่ยงเฉยๆหรือเลี้ยว นี่เราก็เลี้ยวซ้ายเข้ามานะคะนี่เราจะไปเส้นที่เป็น ภูป่าเปาะนะคะ เส้นนี้นะคะ นี่เราจะไปเที่ยวเขากัน ตอนแรกมันนะคะเป็นเส้นที่จะเป็นภูป่าเปาะสวนหินผางามนะคะ เส้นนี้เลย นู่นนะคะเขาที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะตรงนี้ <laughs> เป็นภูหอนะคะ นี่นะคะเป็นเส้นทางที่เราจะ ไปถนนลอยฟ้านะคะวันนี้เราจะไปร้านกาแฟที่ถนนลอยฟ้าก่อนนะคะ ขับเลาะไปเรื่อยๆนะคะตอนนี้เป็นเวลาเกือบจะ10 โมงเช้าแล้วนะคะ เมฆก็เยอะมากแล้วก็ที่นี่จะเป็นวิวแบบภูเขานะคะ นู้นภูหอนะคะ ไกลๆตรงนู้นเลยนะคะ นู่นนะคะนี่นะคะภูหอ อันนี้ซูม ถนนเส้นนี้นะคะ ก็จะสวยเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเราก็เหมือนลัดเลาะไปตามทุ่งของเขานะคะ จะเห็นนู่นนะคะ ที่เขาก็จะมีเมฆมีหมอกนิดๆหน่อยๆโอ้ทางโค้งทางโค้ง เห็นไหมคะ บรรยากาศด
อีก 500 เมตร
ี
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข
สวยมากนะคะ เส้นนี้นะคะ
ภูหลวง
ในภูหลวงตรงไหนคะ
ใหญ่ๆข้างหน้า
โอ
ที่มีเมฆ
้
ไม่มีสัญญาณ
ค่ะอันนี้นะคะ เนี่ยภูหอที่เราเห็นด้านหน้านะคะ อู้วิวสวยมากนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังขับไปตามถนนนะคะ อีกประมาณ 41 กิโลนะคะ ถึงจะถึงถนนลอยฟ้านะคะ ข้างหน้าก็จะมี อันนี้แบบซูมนะคะ ตรงไปจะเป็นอำเภอภูหลวงนะคะ แล้วก็ถ้าเราเลี้ยวขวาก็จะเป็นอำเภอวังสะพุงนะคะ โอ้หมอกเรายังเห็นเป็นแบบติดกับเขาอยู่เลย ไอ้วิวนี้สวยมากนะคะ เห็นภูหอชัดเจนเลยนะคะ อันนี้ภูหอนะคะ ที่อยู่ด้านหน้าของเรานะคะ ก็จะมีลักษณะเหมือนฟูจินะคะ อันนี้เขาเรียกว่าฟูจิเมืองเลย นะคะ สวยมากเลย เห็นชัดด้วย ตอนนี้เราก็เริ่มเข้าเขตแล้วนะคะ ตรงนี้จะเป็นโรงพยาบาลภูหลวงนะคะ ด้านหน้าที่เราเห็นนะคะ ก็คือเป็นภูหอนะคะ มองเห็นชัดๆเลยนะคะ เก็บภาพวิวบรรยากาศมาฝากนะคะ จะเห็นว่ายังมี หมอก มีแบบ ฟุ้งๆอยู่ บนเขานะคะ ระหว่างทางที่เราจะเดินทางไปที่ภูหลวงนะคะ นะคะ ตรงนี้น่าจะเห็นชัดสุดเหมือนเรากำลังขับรถเข้าไปที่เขานะคะ อ้าววิวภูหออีกแล้วนะคะ เหมือนอยู่ใกล้ๆขึ้นใกล้ขึ้นนะคะ อันนี้เขาก็มีให้มากางเต็นท์นอนได้นะคะ ชื่อว่า ภูหลวงหอแคมป์นะคะ ก็น่าจะเห็นทั้งภูหอนะคะ แล้วก็ภูหลวงนะคะ ฝั่งข้างๆจะเป็นภูหลวงนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะไปที่ ภูหลวงนะคะ นี่นะคะอุ้ยวิวตรงนี้สวย ไม่มีบ้านคนเลย มองข้างนะคะ จะเป็นรูปเหมือนสี่เหลี่ยมเห็นไหมคะ ตอนนี้เราเริ่มจะผ่านหมู่บ้านคน ออกมาตรงเส้นนี้แล้วนะคะ เรากำลังจะขึ้นเขานะคะ เพื่อเราจะขับไปที่ถนนลอยฟ้านะคะ ตอนนี้เรากำลังเริ่มไต่ระดับนะคะ แล้วก็ถนนก็เป็นแบบนี้เลยกว้างนะคะ เมื่อกี้เราพาเพื่อนๆชม วิวนะคะของ ภูหอนะคะกับภูหลวงนะคะ ที่อยู่ฝั่งขนาบข้างกันไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปร้านคาเฟ่ที่อยู่ถนนลอยฟ้าแล้วก็ไปเก็บภาพสวยๆมุมสูงนะคะ มาฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ไปเลย ทางก่อสร้างข้างหน้า โอ้ ทางเขากำลังทำนะคะ แต่ก็เสร็จไปเกือบจะหมดแล้วนะคะ นี่ตอนนี้เราเริ่มจะ ขึ้นมาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ โอ้ มาตั้งนานแล้วนะคะ ยังไม่เสร็จเลยนะคะเขาทำทางตลอดเส้นทางเลยนะคะเนี่ย โอ้ ความเขียวนะคะของวิวบรรยากาศที่อยู่รอบข้างนะคะ ข้างทาง หน้าฝนนะคะ เมื่อกี้ยังมีแดดอยู่เลยนะคะ ตอนนี้ก็ครึ้มลงมาอีกแล้ว มีน้ำอะไรเนี่ย น้ำตกด้วยนะคะ ตาดกกทับ เส้นทางถนนก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็ผ่านทางเขา ไปเลย โอ้โห เส้นนี้นะคะ เราก็จะเจออยู่ เมื่อกี้ก็เจอผ่านเขาทำทางมาอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็น่าจะใกล้ถึงถนนลอยฟ้าแล้วนะคะ อีกประมาณ 4 กิโลนะคะ ขับขึ้นเนินไปเลย ถนนแคบเหมือนกันนะคะ แต่ก็พอจะไปได้อยู่ เราเริ่มเห็นความสวยของเขาขึ้นมาแล้วนะคะ โอ้ เราถึงจุดชมวิวนะคะ เป็นเลยวังไทรนะคะ เลยวังไทรกอ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงตรงจุดชมวิวน้ำตกเลยหงานะคะ อยู่ที่เลยวังไทรกอนะคะ เดี๋ยวเราไปดูความสวยงามกัน ก็มีศาลาตรงนี้นะคะสำหรับพักรถนะคะ อยู่ริมทางเลยนะคะ บรรยากาศดีนะคะ ถ่ายคลิปไปบ้าง อันนี้เป็นวิวบรรยากาศนะคะ ที่เราเห็นอยู่ด้านหน้านะคะ อันนั้นน่าจะเป็นวิวน้ำตกจริงๆนะน่ะ มองเห็นไกลๆ เพื่อนๆน่าจะไม่เห็นนะเนี่ยขาวๆอะค่ะ เนี่ยค่ะวิวน้ำตก อันนี้ซูมนะคะ แต่จะอยู่ไกลมากเลยนะคะ จากที่จอดรถเมื่อกี้ นี่ค่ะวิวบรรยากาศ ครึ้มนะคะตอนนี้ ครึ้มแล้วก็อ้าวแล้วก็แดดแรงด้วยนะคะ นู่นนะคะวิวน้ำตกมองเห็นไกลๆนะคะตรงนี้ค่ะ อันนี้เราซูมนะคะ เก็บภาพบรรยากาศมาฝากค่ะ เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเลยค่ะ นี่นะคะเรากำลังจะเดินทางไปที่ถนนลอยฟ้าแล้วนะคะ ก็เริ่มอยู่บนถนนลอยฟ้าแล้วนะคะแล้วเราก็จะเจอร้านกาแฟสดนะคะ มีหลายร้านมากนะคะ เจอหนึ่งร้านแล้วนะคะ และนี่ก็จะเป็นร้านอันนี้เป็นกาแฟสดภูหลวงนะคะ นี่ค่ะจะมีร้านกาแฟเยอะเลยนะคะก็คือเลือกได้เลยแล้วแต่วิวอันนี้เป็นอีกหนึ่งร้านอันนี้เป็นกาแฟเทคฮิลนะคะ อ๋อมีคนถ่ายรูปให้ด้วย
เพราะว่าหลังโอเค มันจะลงรถ
บรรยากาศร้านนะคะอันนี้เราจะไปเส้นถนนอะไรคะข้างหน้าเขาเขียนว่า มีไปเขาค้อภูทับเบิกผาซ่อนแก้วนะคะ ขอต้อนรับสู่ เพชรบูรณ์ ใหม่นะคะ จำร้านเดิมที่เคยแวะไม่ได้ เดี๋ยวเราจะกลับขึ้นไปอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวเราจะไปแวะร้านกาแฟหนึ่งร้านนะคะเดี๋ยวขอดูก่อนว่าจะแวะร้านไหนดีนะคะ ท้องฟ้าก็มืดครึ้มมากเลยนะคะ มาร้านกาแฟนะคะที่เราแวะ เดี๋ยวเรามาดูเมนูกาแฟกันนะคะ น่าชื่อมาริลาคอฟฟี่นะคะ อันนี้บรรยากาศของร้านกาแฟนะคะที่อยู่ถนนลอยฟ้านะคะเมื่อกี้ที่เราขับเลยไปนะคะ พอดีว่าตอนแรกเราตั้งใจว่าเราจะไปร้านเดิมนะคะเนี่ยก็จะมีวิวบรรยากาศแบบนี้เลยนะคะ ถนนลอยฟ้า ฝั่งนู้นก็มีนะคะร้านกาแฟ นะคะบรรยากาศดี เป็นวิวเขา ร้านเขาก็มีบรรยากาศให้นั่งหลากหลายมุมเลยนะคะ ด้านนี้ก็มีวิวให้นั่งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตรงวิวกันดีกว่านะคะร้านตรงนี้ก็มี เป็นบรรยากาศนะคะ บรรยากาศดีจังเลย เขาก็มีวิวให้ถ่ายรูปนะคะ หลากหลายมุมเลยนะคะ อันนี้คือถนนลอยฟ้านะคะ ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศนะคะ มาฝากเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวป้านุ้ยไปถ่ายรูปก่อนนะคะ เก็บภาพบรรยากาศ วิวนะคะ สวยๆนะคะ บนถนนลอยฟ้านะคะ ไปฝากเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเราไปถ่ายจบป้ายกันนะคะ ถนนลอยฟ้านะคะ ตอนนี้ป้าก็อยู่ที่ร้านมะลิลาคาเฟ่นะคะ เหมาะสำหรับคนชอบถ่ายรูปนะคะ เดี๋ยวไปป้าไปเอากาแฟที่ป้าสั่งไว้ก่อนนะคะ แล้วเราก็เดินทางไปกันต่อเลยค่ะ นะคะ เราก็มาถึงที่อุ่นชาคาเฟ่ลอยฟ้านะคะ เขามีลานกางเต็นท์ให้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศของร้านกาแฟนะคะ อันนี้จะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับร้านเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ไปดูวิวกัน เมนูของร้านนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูกันนะคะ ก็จะมีแบบนี้เลยนะคะ มีกาแฟ มีชาไทย ชาเขียวโกโก้ แล้วก็ เป็นพวก แดงโซดาเขียวโซดาสตรอเบอรี่โซดาต่างๆอันนี้เป็น เดี๋ยวเราไปดูวิวกันค่ะ วิวนะคะ วิวฝั่งนี้จะสวยเหมือนกันนะคะก็สวยคนละแบบแล้วก็ลมแรงมากเลยนะคะ อันนั้นเป็นที่กางเต็นท์นะคะสำหรับกางเต็นท์ บรรยากาศร้านเขาก็จะมีให้เรานั่งหลายมุมเลยนะคะฝั่งนู้นนะคะถ้าเราขับเลยไปก็จะเป็นเส้นที่เราจะ ไป เลยนะคะ ถ้าฝนตกก็น่าจะเขียวมากเลยนะคะ บรรยากาศดีมากนะคะ อากาศดี เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปอยู่มุมนี้แล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูวิวฝั่งนี้บ้างนะคะ นะคะ ความสวยงามก็ ไม่แพ้ ภาคเหนือเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปถ่ายข้างบนกันนะคะ ความหวาดเสียวของเรา ว้าว โอ้ข้างบนสวยไปอีกแบบนะคะ วิวด้านบนนะคะ ต่างกับด้านล่างหรือเปล่า ก็วิวเดิม เนี่ยค่ะ ขึ้นมาเมื่อกี้ป้านุ้ย รถก็จอดเยอะเหมือนกันนะคะเหมือนเป็นการพักผ่อน เห็น เมื่อกี้เราอยู่ร้านนู้นนะคะ วันเราก็ข้ามมาร้านนี้ ไม่กล้าแกว่งแรงกลัว ตอนนี้นะคะเรากำลังไปกันต่อนะคะ ก็คือเราจะไปที่อำเภอด่านซ้ายนะคะ เส้นทางก็จะเป็นเขาแบบนี้ไปเรื่อยๆอีกนะคะ ดูว่าอีกกี่กิโลนะคะ เส้นนี้นะคะก็คือ ขับกลับลงไปเนี่ยค่ะมันสามารถไปถึงอำเภอหล่มเก่าได้นะคะ เส้นมันก็จะเป็นทางโค้งทางขึ้นเขานะคะ แล้วตอนนี้เรากำลังจะไปที่อำเภอด่านซ้ายกันนะคะ ฝนรินๆอีกแล้วนะคะ เส้นที่จะไปอำเภอน้ำหนาวกับลมนะคะ ลมเก่า นะคะ เราจะไปทางขวานะคะ ที่เราจะไปลมเก่านะคะ นี่เส้นทางที่เราจะไป ช่วงหน้าฝนนี่ค่ะเดี๋ยวเราจะไปอำเภอด่านซ้ายนะคะ ช่วงหน้าฝนก็จะมีความเขียวแบบนี้นะคะ วันนี้ก็ป้าหนุ่ยเจอมาหลายอันนี้แล้วนะคะ ทั้งฝนตก แดดออก แล้วตอนนี้ก็ครึ้มอีกแล้วนะคะ
หมายเลข3
อันนี้ถนนหมายเลข3เหรอ ถนนหมายเลข3 ทางคดเขียว ก็จะเป็นทางแบบนี้เลยนะคะ ตอนนี้เราก็ลงมาถึงแยกนี้แล้วนะคะ กกกระทอนนะคะ ที่กกกระทอนแล้ว เลี้ยวขวาไปเลย เลี้ยวซ้ายไปลมเก่านะคะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวานะคะ นี้เราเข้าตัวอำเภอนะคะ ตัวเข้าเขตของด่านซ้ายแล้วนะคะ เข้าเขตจังหวัดเลยแล้วนะคะ มีพระใหญ่ด้วย ภูคกงิ้วนะคะสกายวอล์กนะคะ อ๋อ เส้นทางนี้ก็สามารถไปภูลมโลได้ด้วยนะคะ อุทยานแห่งชาติภูเรือนะคะ ก็ไปเส้นนี้เลยนะคะ ตอนนี้เราอยู่บ้านกกกระบากกันแล้วนะคะ ตรงต่อไปนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ใกล้แล้วนะคะ ใกล้จะถึงด่านซ้ายแล้วนะคะ อันนี้ถ้าตรงไปก็จะเป็นเลยนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ถ้าเบี่ยงซ้ายมาทางซ้ายก็จะเป็นนะคะ อันนี้จะเป็นจุดที่เราเคยแวะก็คือพระธาตุศรีสองลักษณ์นะคะ รอบนี้เราจะไม่ได้แวะนะคะ เราจะไปตัวอำเภอด่านซ้ายนะคะ ตอนนี้เราก็แยกมาเส้นอำเภอด่านซ้ายแล้วนะคะ ถนนหนทางก็จะเป็นแบบนี้เลย ถนนก็จะกว้างนะคะ เราจะถึงจุดหมายอีกประมาณ 9 กิโลนะคะ ตอนนี้แดดออกแล้วนะคะ ท้องฟ้าก็เป็นสีฟ้าแล้วนะคะ ผ่านมาหลายฤดูเลยวันนี้ เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวฝน ถนนเส้นนี้ก็กว้างแล้วก็สวยนะคะ
ไปด่านนาแห้ว
รอบก่อนนะคะ เราไปกางเต็นท์ที่นาท่อนนะคะอำเภอนาแห้ว ก็มาเส้นนี้นะคะ วันนี้เราจะเปลี่ยนสถานที่ใหม่นะคะ ก็จะเป็นไร่ช่างอุ้มนะคะ เดี๋ยวไปลองดูว่าพื้นที่เขาจะเป็นยังไงแล้วก็ เราจะเจอหมอกไหมนะคะ ต้องลุ้นกันอีกทีหนึ่ง ตอนแรกบอกว่าฝนจะตกนะคะ แต่ตอนนี้เริ่มแดดออกแล้ว ไม่แน่ใจว่าจะฝนหรือจะร้อนนะคะ ที่แน่ๆตอนนี้ร้อน เป็นทางเขาแล้วก็กว้างนะคะ ตอนนี้นะคะป้านุ้ยก็เลี้ยวลงมาแล้วนะคะ จะเป็นเขียนว่าลานกางเต็นท์ไร่ช่างอุ้มนะคะ เราจะขับเข้าไปเลยนะคะ อีกประมาณ 3 กิโลก็ถึงแล้วนะคะ จะเป็นทางแบบนี้เลยนะคะ ทางดีอยู่ค่ะ ค่อยๆไปเรื่อยๆ น่าจะเข้าไปประมาณ 3 กิโล เขามีป้ายบอกนะคะ อ๋อ อันนี้มีสวนป้าใจด้วย โอ้ทาง ดีนะยังเป็นลาดยางอยู่นะ มีเส้นตีพอ แต่แค่มันแคบเฉยๆนะคะ โอ้ขับขึ้นเนินบ้างนิดหน่อยนะคะ ท้องฟ้าสวยเลยนะคะตอนนี้ นะคะทางที่เราจะขับไปนะคะ ลานกางเต็นท์ไร่ช่างอุ้มนะคะ จะเป็นทางคดเคี้ยวแบบนี้นะคะ ตลอดทั้งเส้นทาง 3 กิโลจากปากทางนะคะ เข้ามา ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงแล้วนะคะ เขาบอกว่าอีกประมาณ 900 เมตรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าถึงลานกางเต็นท์ของไร่ช่างอุ้มแล้วจะวิวสวยขนาดไหนค่ะ นี่เราก็ถึงสถานที่แล้วนะคะ โอ้โอ้โอ้ ตอนนี้เราถึงแล้วนะคะ ลานกางเต็นท์ไร่ช่างอุ้มนะคะ บรรยากาศวิวของเขาสวยมากเลยนะคะ อันนี้ค่าลานจอดรถค่าลานนะคะ ก็คือกางเต็นท์เนี่ย เขา คนละ 150 บาทนะคะ ก็อยู่ในราคานี้นะคะ เดี๋ยวเราต้องรอลุ้นกันว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ แต่วิวด้านหน้านี่คือสวยมาก แล้วเขาก็มีหลายลานมากเลยนะคะ นี่ค่ะ สวย เดี๋ยวเราไปดูกัน ว่าเราจะเอาตรงไหนดี เนี่ยค่ะ ห้องน้ำอยู่ตรงไหนไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูก่อน เขาบอกว่ามีห้องน้ำหลายมุมเหมือนกันนะคะ หลายโซน นะคะ อู้วิวดี อากาศก็ดีนะคะ ตอนนี้ ห้องน้ำอยู่ข้างล่างตรงนี้นะคะ ที่เป็นสังกะสี เหมือนเราจะมาใกล้ชิดกับธรรมชาติเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเนินแบบนี้เลย นี่ศาลาตรงนี้ก็น่านั่งเหมือนกันนะ เหมาะเลย ลองไปเข้าห้องน้ำกันดีกว่า นี่เขามีมุมให้เลือกหลายลานนะคะ กว้าง มีห้องน้ำนะคะ เราก็คงจะเข้าห้องน้ำที่นี่แหละ เดี๋ยวรอรถจะลงมาจอดตรงแถวๆนี้นะคะ